ถึงแม้ว่าจะมีการพูดถึงว่าอดีตโชกุนของวาโนะคนนี้โคสึกิ สุกี้ยากิได้ตายไปแล้ว แต่ก็ยังมีอีกหลายประเด็นที่ชวนให้สงสัยและคลุมเครือเป็นอย่างมากว่าสุกี้ยากินั้นอาจจะยังไม่ตาย ในวันนี้เรามาดูกันครับว่ามีจุดไหนบ้างที่น่าสนใจ ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยแฮ่
เอกน้อยเด้อสู
ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมในวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องที่เคยเป็นประเด็นมาแล้วก่อนหน้านี้ว่าเท็งงุยามะ ฮิเท็ตสึนี่อาจจะเป็นโคสึกิ สุกี้ยากิพ่อของโอเด้งเพราะว่าเรื่องการตายของสุกี้ยากินะครับมันยังคลุมเครือมากๆศพก็ไม่เห็นหายตัวไปแบบงงๆซึ่งจุดเริ่มต้นนั้นก็มาจากแฟนๆวันพีซนี่แหละครับผมที่พากันจับจุดสงสัยหลังจากที่ได้เห็นฮิเท็ตสึชายแก่ที่สวมหน้ากากนี้ได้ปรากฏตัวในเรื่องโดยจุดแรกนะครับก็คือขีดสองขีดข้างตาทั้งสองข้างซึ่งทั้งสองคนนะครับก็บังเอิญมีเหมือนกันพอดีต่อมานะครับก็จะเป็นรอยขีดขีดที่แขนซึ่งบังเอิญก็เหมือนกันอีกครับผมจากนั้นในกล่องข้อความที่แนะนำตัวเท็งงุยามะ ฮิเท็ตสึนะครับก็มีระบุเอาไว้ว่าเป็นนักสะสมตุ๊กตาโคเคชิซึ่งมันก็บังเอิญอีกครับที่มีอยู่ฉากหนึ่งที่สุกี้ยากินะครับกำลังนั่งเล่นตุ๊กตาอยู่และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเสียงพากย์ญี่ปุ่นในภาคอนิเมะนะครับผมซึ่งทั้งสองคนนะครับก็บังเอิญใช้นักพากย์คนเดียวกันอีกนั่นก็คือคุณริวซาบุโร่โอโทโมะซึ่งมันก็บังเอิญหลายจุดจริงๆต่อมานะครับก็คือล่าสุดใน Viewer Card ระบุว่าฮิเท็ตสึนี่มีอายุ แปดสิบเอ็ด ปีซึ่งมันมีความเป็นไปได้ถ้าว่าสุกี้ยากิยังมีชีวิตอยู่ก็น่าจะมีอายุประมาณนี้แหละโดยในตอนแรกนะครับใน Viewer Card นี่ได้ระบุว่าฮิเท็ตสึนี่มีอายุ ห้าสิบแปด ปีแต่ก็มาแก้ที่หลังแบบก้าวกระโดดเลยจาก ห้าสิบแปด เป็น แปดสิบเอ็ด ปีคือว่ามีการแก้แบบน่าสงสัยเนาะก็มารอดูกันนะครับว่าทั้งสองคนนี่จะเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าส่วนตัวผมนะครับก็จะไม่ขอตัดสินอะไรก็แล้วกันว่าทั้งสองคนนี่เป็นคนเดียวกันหรือเปล่าแค่เอามาเล่าให้ฟังเฉยๆว่ามีคนจำนวนไม่น้อยเลยที่คิดว่าพวกเขาทั้งสองคนนี่คือคนคนเดียวกันส่วนข้อมูลของฮิเท็ตสึนะครับมันก็มีที่ไปที่มาอยู่เหมือนกันว่าเขานี่เป็นใครมีข้อมูลว่าเขาเป็นช่างตีดาบชื่อดังของวาโนะคุนิซึ่งผลงานชิ้นเอกของเขานะครับก็คือดาบอาเมโนะฮาบาคิริซึ่งก็คือเป็นดาบของโอเด้งนั่นเองจากประวัติความเป็นมาฮิเท็ตสึนะครับก็คงเป็นคนที่แก่พอสมควรเลยเพราะว่าโอเด้งนะครับได้ดาบมาตั้งแต่เด็กๆเลยซึ่งมีการพูดถึงนะครับว่าพวกซามูไรของวาโนะคุนินี่จะเกิดมาพร้อมกับดาบแล้วก็ตายไปพร้อมกับดาบด้วยเช่นกันซึ่งความหมายคือเกิดมาแล้วก็ได้รับดาบเลยไม่ใช่ว่าดาบนะครับมันคลอดออกมาด้วยนะยิ่งเป็นลูกขุนนางอย่างโอเด้งแล้วพิธีมอบดาบนะครับมันต้องมีแน่นอนแหละส่วนตอนที่โอเด้งตายนะครับก็มีอายุ สามสิบเก้า ปีบวกเข้าไปอีก ยี่สิบ ปีในปัจจุบันก็จะเป็น ห้าสิบเก้า ปีซึ่งการที่ช่างตีดาบสักคนนะครับจะสร้างผลงานชิ้นโบแดงขึ้นมาได้มันก็ต้องสะสมประสบการณ์เยอะอยู่เหมือนกันในตอนที่สร้างดาบอเมโนะฮาบาคิริสำเร็จนะครับก็คงจะมีอายุไม่น้อยอยู่เหมือนกันอย่างน้อยๆก็คงจะสัก สามสิบถึงสี่สิบ ปีหรือมากกว่านั้นถ้ารวมเข้ากับอายุของโอเด้งในปัจจุบัน ห้าสิบเก้า ปีนะครับก็จะทำให้ฮิเท็ตสึนี่มีอายุปาเข้าไป ปดสิบเก้าสิบ ปีแล้ว มีโอกาสสูงมากครับที่ฮิเท็ตสึตัวจริงนี่อาจจะตายไปแล้ว ก็เลยทำให้สุกี้ยากิมาสวมรอยแทน เพราะว่าฮิเท็ตสึนะครับเขาสวมหน้ากากอยู่ตลอดเวลา ก็คือเหมาะเลยแหละสำหรับการปลอมตัวเนาะซึ่งส่วนท้ายๆนี้นะครับก็เป็นการมโนของผมเองล้วนๆนะครับผมเป็นการคาดการณ์มั่วนิ่มของผมเองล้วนๆก็รอติดตามกันต่อไปนะครับว่ามันจะเป็นตามที่หลายๆคนนั้นคาดการณ์เอาไว้หรือเปล่า ว่าชายคนนี้นี่จะมีเงื่อนงำอะไรสักอย่างหรือเปล่ายังไงก็รอติดตามกันต่อไปนะครับผมโอเคครับผมสุดท้ายนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็สวัสดีครับ